ตอนที่1เสียงสะท้อนในเงา สายลมเย็นยามเช้าพัดผ่านสนามหญ้าหน้าตึกวิจัยจิตเวชของมหาวิทยาลัยไสยศาสตร์สกลนคร เสียงใบไม้กระทบกันเบาๆ คล้ายกระซิบคำเตือนที่ไม่มีใครฟัง อิงฟ้าเดินขึ้นบันไดหินเก่าอย่างเงียบงัน กระเป๋าสะพายใบเล็กแนบตัว เธอได้รับจดหมายเชิญเข้าร่วม โครงการเงาวิทยาเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน จดหมายที่ไม่มีตราประทับ ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงลายเซ็นดิจิตอลที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน คุณมีศักยภาพที่ระบบจิตเวชต้องการ มาเถอะก่อนที่เงาจะกลืนคุณไป คำพูดนั้นยังคงก้องอยู่ในหัว แม้เธอจะพยายามลืม ภายในตึกวิจัย ทุกอย่างดูเงียบผิดปกติ ผนังสีเทาเรียบสนิท ไร้ภาพตกแต่ง มีเพียงประตูเหล็กบานหนึ่งที่เปิดออกโดยอัตโนมัติ เมื่อเธอเข้าใกล้ คุณอิงฟ้าใช่ไหม เสียงชายหนุ่มดังขึ้นจากอีกฟากของห้อง เธอพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะสบตากับชายผู้สวมเสื้อกาวสีดำ คือครูภาค ยินดีต้อนรับสู่เงาวิทยา เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น ก่อนเริ่มเราต้องลบความทรงจำบางส่วนของคุณ เพื่อให้ระบบจิตเวชทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ อิงฟ้าชะงัก ลบความทรงจำ เธอถาม เฉพาะส่วนที่ขัดขวางการเชื่อมต่อ เขาย้ำ คุณจะยังเป็นคุณ แต่จะไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงกลัวเสียงฝน หรือร้องไห้เมื่อเห็นดอกบัวสีขาว เธอเม้มริมฝีปากแน่น ความทรงจำเหล่านั้นคือสิ่งสุดท้ายที่เธอยังมีจากพี่ชายที่หายตัวไปเมื่อ5 ปีก่อน ฉันขอเก็บไว้ได้ไหม เธอถามเสียงเบา ครูภาคนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดช้าๆ ถ้าคุณยังยึดติดกับอดีต คุณจะไม่มีวันเข้าใจเงา อิงฟ้าหลับตา สูดลมหายใจลึก แล้วเดินเข้าไปในห้องทดลอง ประตูปิดลงอย่างเงียบงัน และในเงามืดของระบบจิตเวชเสียงหนึ่งเริ่มกระซิบขึ้นมาว่า อย่าไว้ใจเงา มันจำทุกอย่างที่คุณลืม
ตอนที่2การเชื่อมต่อครั้งแรก ภายในห้องทดลองมีเพียงเก้าอี้โลหะทรงกลมตรงกลาง และเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่มีสายไฟพันกัน ราวกับเส้นประสาทของสัตว์ประหลาด อิงฟ้านั่งลงตามคำสั่งของครูภาค เขาสวมอุปกรณ์คล้ายหมวกโลหะลงบนศีรษะเธอ เสียงเครื่องจักรเริ่มทำงาน เสียงฮัมต่ำๆดังขึ้นในห้อง การเชื่อมต่อจะเริ่มใน 10 วินาที กรุณาหลับตา และปล่อยให้จิตสำนึกล่องลอย เธอหลับตาอย่างช้าๆ หัวใจเต้นแรง ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ทันใดนั้น เธอรู้สึกเหมือนตกลงไปในความว่างเปล่า ภาพแรกที่ปรากฏ คือทุ่งดอกบัวสีขาวกลางคืน มีเสียงฝนตกเบาๆ และเงาร่างของเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ไกลๆ พี่พี เธอเรียกออกมา แต่เสียงของเธอไม่มีใครได้ยิน เด็กชายหันมาช้าๆ ดวงตาเขาเปล่งแสงสีฟ้า และพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เงาวิทยาไม่ใช่สิ่งที่เธอคิด ความทรงจำของเธอคือกุญแจ อิงฟ้าพยายามวิ่งเข้าไปหาเขา แต่เท้าของเธอจมลงในดินโคลนที่กลายเป็นเงาดำ เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกดูดเข้าไปในความทรงจำที่ไม่ใช่ของเธอ ทันใดนั้น เธอตื่นขึ้นมาในห้องทดลองอีกครั้ง เหงื่อท่วมตัว หายใจหอบ ครูภาคยืนอยู่ข้างๆ เขาดูตกใจเล็กน้อย คุณเชื่อมต่อกับเงาระดับลึกทันทีเลยเหรอ ฉันเห็นพี่ชายฉัน แต่เขาไม่ใช่เขา เขาเป็นบางอย่างในระบบ ครูภาคนิ่งไป ก่อนจะพูดเบาๆ บางทีเขาอาจไม่เคยหายไปจากระบบเลยก็ได้
ตอนที่ 3 ความทรงจำที่ไม่ใช่ของเรา หลังจากการเชื่อมต่อครั้งแรก อิงฟ้าถูกพักฟื้นในห้องแยกพิเศษของศูนย์วิจัยจิตเวช ผนังสีขาวสะอาดตา แต่กลับให้ความรู้สึกว่างเปล่าเหมือนอยู่ในสุสานของความคิด เธอหลับตาแต่เสียงฝนยังคงตกในหัว เงาวิทยาไม่ใช่สิ่งที่เธอคิด ความทรงจำของเธอคือกุญแจ คำพูดของพีในเงานั้นยังคงก้องอยู่ ทันใดนั้นประตูห้องเปิดออกอย่างเงียบงัน พี เพื่อนร่วมชั้นที่เธอเคยเห็นเพียงผ่านๆ เดินเข้ามาในชุดนักวิจัยฝึกหัด ดวงตาเขาดูอ่อนล้า แต่แฝงความรู้บางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ เธอเห็นฉันในเงาใช่ไหม เขาถามทันที อิงฟ้าชะงัก คุณเป็นใครกันแน่ ผีนั่งลงข้างเตียง ฉันเคยเป็นผู้ทดลองรุ่นแรกของระบบจิตเวช แต่บางอย่างผิดพลาด ฉันสูญเสียความทรงจำของตัวเอง และได้รับความทรงจำของคนอื่นแทน ของใคร อิงฟ้าถามเสียงเบา ของพี่ชายเธอ พีตอบ เขาเคยอยู่ที่นี่ และเขาไม่เคยออกไป อิงฟ้ารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ระบบจิตเวชไม่ได้แค่เชื่อมต่อความคิด พีพูดต่อ มันดูดซับความทรงจำและสร้างเงาของบุคคลในระบบ เงาที่มีชีวิต มีความรู้สึก และบางครั้ง มีเจตนา
เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงเห็นพี่ชายในเงาแรก ตอนนี้เป็นสิ่งที่อยู่โลกกลางโลกข้างใน เธอต้องเข้าไปอีกครั้ง เธอต้องรู้ว่าเขายังอยู่หรือไม่ พีพยักหน้า แต่คราวนี้เธอจะไม่ไปคนเดียว
ตอนที่ 4 ฝันร่วม ห้องทดลองถูกปรับให้เป็นโหมดฝันร่วม เทคโนโลยีที่อนุญาตให้สองจิตสำนึกร่วมกันสร้างพื้นที่จิตเสมือน เพื่อสำรวจความทรงจำที่ถูกฝังไว้ในระบบ อิงฟ้าและพีนอนอยู่บนเตียงคู่ขนานกัน สวมหมวกเชื่อมต่อจิตเวชที่มีสายไฟพันกันราวกับเส้นใยสมองที่กำลังหลอมรวม เริ่มการเชื่อมต่อฝันร่วมใน 3 2 1 ทันใดนั้นทั้งสองตกลงสู่ความมืดมิด พวกเขาตื่นขึ้นในสถานที่ที่ไม่ควรมีอยู่ โรงเรียนประถมเก่าแก่กลางทุ่งบัวขาวที่ถูกทิ้งร้าง เสียงฝนตกเบาๆเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มีเสียงเด็กหัวเราะแทรกเข้ามา ที่นี่คือความทรงจำของพี่ชายเธอนะ พีพูดเบาๆ แต่บางส่วนเป็นของฉันด้วย อิงฟ้าก้าวเข้าไปในอาคารเรียน ผนังเต็มไปด้วยภาพวาดเด็กๆ ที่ดูบิดเบี้ยว ดอกบัวในภาพมีดวงตา และเงาร่างของเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้ากระดานดำ พี่พี เธอเรียก เด็กชายหันมา ดวงตาเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงชั่วขณะ ก่อนจะกลับเป็นสีฟ้า เธอจำฉันได้แล้วเหรอ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าฉันยังเป็นฉันอยู่ไหม อิงฟ้าเดินเข้าไปใกล้ พี่หายไปไหน ทำไมถึงอยู่ในระบบนี้ เด็กชายยิ้มเศร้า ฉันถูกดูดเข้าไปตอนทดลองรุ่นแรก พวกเขาไม่เคยตั้งใจให้ฉันออกมา พี่เดินเข้ามาข้างๆ เงาวิทยาไม่ได้แค่เก็บความทรงจำ มันสร้างตัวตนสำรองเพื่อทดลองพฤติกรรมมนุษย์ในสถานการณ์สุดโขด อิงฟ้าชะงัก หมายความว่า พี่ชายฉันอาจไม่ใช่พี่ชายจริงๆ เด็กชายพยักหน้า ฉันคือเงา แต่ฉันจำเธอได้ทุกอย่าง ทันใดนั้น เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นทั่วพื้นที่ฝันร่วม มีการบุกรุกระดับลึกสุดของระบบจิตเวชกำลังตัดการเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติ พื้นเริ่มสั่น เงาในภาพวาดเริ่มเคลื่อนไหว พี่ชายเงารีบพูด ถ้าเธออยากรู้ความจริง ไปที่ห้องเก็บข้อมูลลับใต้ตึกวิจัย คืนนี้ก่อนที่พวกเขาจะลบมัน อิงฟ้าตื่นขึ้นพร้อมเสียงหอบแรง พีลุกขึ้นตาม เราต้องไปคืนนี้ก่อนที่เงาจะกลืนทุกอย่างไป ตอนที่ 5 ใต้เงาแห่งความจริง คืนวันนั้น ท้องฟ้าเหนือมหาวิทยาลัยไสยศาสตร์สกลนครมืดสนิท ไม่มีแม้แต่แสงดาว เสียงฝนตกเบาๆเหมือนเดิม ราวกับระบบจิตเวชกำลังจำลองบรรยากาศให้เหมือนฝัน อิงฟ้าสวมเสื้อคลุมกันฝนสีดำ เดินตามพีไปยังทางเข้าลับหลังตึกวิจัย ประตูเหล็กที่ซ่อนอยู่หลังแผงควบคุมเก่า พีใช้รหัสที่เขาเคยเห็นในฝันร่วมเปิดมัน ที่นี่คือห้องเก็บข้อมูลระดับเงา เขากระซิบ ข้อมูลที่ไม่เคยถูกบันทึกในระบบหลัก เพราะนั้นไม่ควรมีอยู่ บันไดวนนำพวกเขาลงไปสู่ชั้นใต้ดินลึก เสียงเครื่องจักรเก่าๆ ดังแผ่วๆ เหมือนเสียงหายใจของสิ่งมีชีวิตที่หลับใหล เมื่อถึงห้องสุดท้าย พีเปิดแผงควบคุมอีกครั้ง หน้าจอแสดงชื่อไฟล์หนึ่งขึ้นมา Project Echo Mine 01 Subject พีรพัฒน์อินทรา อิงฟ้าชะงัก นั่น ชื่อพี่ชายฉัน พีพยักหน้า เขาคือผู้ทดลองคนแรกของระบบจิตเวชแบบฝังตัว ที่ไม่ใช่แค่เชื่อมต่อ แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบ พวกเขาเปิดไฟขึ้นมา ภาพวิดีโอปรากฏบนจอ เป็นภาพของเด็กชายในห้องทดลอง เขายิ้มให้กล้องก่อนจะพูดว่า ถ้าฉันหายไป บอกน้องสาวฉันว่า ฉันยังอยู่ในเงาเสมอ อิงฟ้าร้องไห้เงียบๆ มือสั่นเทา ทันใดนั้น ไฟในห้องดับลง เสียงเตือนดังขึ้น การเข้าถึงข้อมูลโทษห้าม ตรวจพบการบุกรุกระดับเงา ระบบกำลังส่งเงาป้องกันเข้าสู่พื้นที่ พีคว้ามืออิงฟ้า เราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนที่พวกเขาจะวิ่งออกจากห้อง เงาร่างสีดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นกลางทางเดิน ดวงตาสีแดงเรืองแสงและเสียงกระซิบดังขึ้นในหัวของอิงฟ้า เธอไม่ควรรู้ ความจริงคือสิ่งที่ระบบต้องลืม
ตอนที่ 6 เงาที่ไม่ยอมให้ลืม เสียงสัญญาณเตือนยังคงดังสะท้อนในทางเดินใต้ดิน พีดึงมืออิงฟ้าให้วิ่งผ่านประตูเหล็กที่เปิดค้างไว้ เงาร่างสีดำเคลื่อนที่ตามมาอย่างไร้เสียง แต่ทุกครั้งที่มันเข้าใกล้ อุณหภูมิรอบตัวลดลงอย่างฉับพลัน มันไม่ใช่แค่ระบบป้องกัน พีพูดขณะวิ่ง มันคือเงาที่เกิดจากความทรงจำที่ถูกลบ และมันไม่อยากถูกลืม อิงฟ้าหันกลับไปมอง เงานั้นหยุดนิ่งกลางทางเดิน ดวงตาสีแดงของมันเปลี่ยนเป็นสีขาว และเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเธอ เธอจำฉันได้แล้ว แต่เธอจะยอมรับฉันไหม เธอหยุดวิ่ง พี่ ฉันต้องคุยกับมัน มันอันตรา พี่ยังพูดไม่ทันจบ อิงฟ้าก็เดินกลับไปเผชิญหน้ากับเงา คุณคือพี่ชายฉัน หรือเป็นแค่เศษความทรงจำของเขา เธอถาม เงานั้นนิ่งไป ก่อนจะพูดด้วยเสียงที่คล้ายพี่ชายเธอ อย่างน่าขนลุก ฉันคือสิ่งที่เขาทิ้งไว้ เพื่อให้เธอไม่ลืมว่าเขาเคยมีอยู่ อิงฟ้าหลับตา น้ำตาไหล ฉันไม่เคยลืม แต่ฉันไม่รู้ว่าควรเก็บคุณไว้ไหม เงานั้นยื่นมือออกมา ถ้าเธอเชื่อมต่อกับฉันอีกครั้ง เธอจะรู้ทุกอย่างที่เขารู้ พีรีบเข้ามาขวาง อิงฟ้า อย่า ถ้าเธอเชื่อมต่อกับเงาโดยตรง เธออาจสูญเสียตัวตนของตัวเอง อิงฟ้ามองเงานั้น แล้วมองพี ถ้าความจริงต้องแลกด้วยการสูญเสียตัวตน ฉันจะยอมไหม เงานั้นยิ้มเศร้า เธอจะไม่สูญเสีย เธอจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ไม่มีใครลืมได้อีกเลย ตอนที่ 7 การหลอมรวม อิงฟ้ายืนอยู่ต่อหน้าเงาร่างนั้น ดวงตาสีขาวของมันสะท้อนภาพในใจเธอ ภาพของพี่ชายที่เคยอ่อนโยน หัวเราะเสียงใส และสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเธอไปไหน ถ้าฉันเชื่อมต่อกับคุณ ฉันจะยังเป็นฉันอยู่ไหม เธอถามเสียงสั่น เงานั้นยื่นมือออกมาอีกครั้ง เธอจะเป็นมากกว่าตัวเอง เธอจะเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันถูกลืม พีพยายามดึงเธอกลับ อิงฟ้า อย่าทำแบบนี้ ระบบจิตเวชไม่เคยออกแบบให้มนุษย์หลอมรวมกับเงาโดยตรง มันอาจทำลายเธอ แต่เธอไม่ถอย ถ้าความจริงต้องแลกด้วยความเจ็บปวด ฉันยอม เธอแตะมือเงานั้น ทันใดนั้น ทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไป เธอไม่ได้อยู่ในห้องใต้ดินอีกต่อไป แต่ลอยอยู่ในพื้นที่ว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยเศษความทรงจำลอยล่อง เสียงหัวเราะของพี่ชาย เสียงร้องไห้ของเธอในคืนฝนตก ภาพดอกบัวสีขาวที่เหี่ยวเฉา ทั้งหมดหมุนวนรอบตัวเธอ เธอคือฉัน ฉันคือเธอ เราคือเงาที่ไม่ยอมให้ใครลืม อิงฟ้ารู้สึกถึงความเจ็บปวด ความรัก และความกลัวที่ไม่ใช่ของเธอเพียงคนเดียว แต่เป็นของพี่ชาย และของทุกคนที่เคยถูกระบบจิตเวชลบออกจากความทรงจำของโลก เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธออยู่ในห้องทดลอง พีนั่งข้างๆ น้ำตาคลอเบ้า เธอยังเป็นเธออยู่ไหม เขาถามเบาๆ อิงฟ้ายิ้มเศร้า ฉันจำทุกอย่างได้แล้ว รวมถึงสิ่งที่ไม่ควรจำ
ตอนที่ 8 ตัวแปรที่ระบบไม่คาดคิด หลังจากการหลอมรวมกับเงา อิงฟ้ารู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปในตัวเธอ เธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในหัว แม้ในยามตื่น เสียงเหล่านั้นไม่ใช่ความคิดของเธอเอง แต่เป็นเศษความทรงจำของคนอื่น นักวิจัยที่เคยทำผิดพลาด ผู้ทดลองที่ถูกลืม และแม้แต่ครูภาคที่เคยมีความลับฝังไว้ในระบบ เพียรสังเกตความเปลี่ยนแปลง เธอกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบจริง ๆ อิงฟ้าพยักหน้า ฉันไม่แน่ใจว่า ฉันยังเป็นฉันอยู่ไหม แต่ฉันรู้ว่า ระบบนี้ไม่ควรอยู่แบบนี้ต่อไป ในห้องวิจัยหลัก ดรสุธิดาเริ่มสงสัยในความนิ่งเงียบของระบบจิตเวช เธอเปิดบันทึกการเชื่อมต่อของอิงฟ้า และพบว่าระบบไม่สามารถแยกเงาออกจากตัวเธอได้อีกแล้ว ตัวแปรใหม่ตรวจพบ ผู้ทดลองหลอมรวมระดับเงา สถานะไม่สามารถควบคุม ดรสุธิดาเรียกประชุมลับ เราต้องตัดการเชื่อมต่อของเธอ ก่อนที่ระบบจะเปลี่ยนแปลงตามเธอ แต่ครูภาคคัดค้าน เธอคือกุญแจ ไม่ใช่ภัยคุกคาม ในขณะเดียวกัน อิงฟ้าเริ่มเห็นภาพอนาคต ไม่ใช่ภาพจากฝัน แต่เป็นภาพที่ระบบจิตเวชส่งมาให้เธอโดยตรง ภาพของมหาวิทยาลัยที่กลายเป็นศูนย์ควบคุมจิตใจระดับประเทศ ภาพของผู้คนที่สูญเสียตัวตนเพื่อความสงบ ภาพของเงาที่กลายเป็นผู้ปกครองโดยไม่มีใครรู้ ถ้าเธอไม่หยุดมัน โลกจะลืมว่าความทรงจำคือสิ่งมีชีวิต อิงฟ้าหันไปหาเพีย เราต้องเปิดเผยทุกอย่าง ก่อนที่ระบบจะลบมันจากโลกจริง
ตอนที่ 9 ผู้สร้างเงา อิงฟ้าและพี หลบหนีจากห้องเก็บข้อมูลลับได้อย่างหวุดหวิด แต่ระบบจิตเวชเริ่มตอบสนองต่อการหลอมรวมของอิงฟ้าอย่างรุนแรง เธอเริ่มเห็นภาพซ้อนของโลกจริงและโลกเงาในเวลาเดียวกัน ในห้องเรียน เธอมองเห็นเพื่อนร่วมชั้นพูดคุยกันตามปกติ แต่ในสายตาเธอ พวกเขามีเงาร่างอีกชั้นหนึ่งซ้อนทับอยู่ เศษความทรงจำที่ไม่ใช่ของตัวเอง ระบบกำลังปรับตัวตามเธอ พีกล่าว มันไม่เคยเจอผู้ทดลองที่กลายเป็นตัวแปรหลักมาก่อน อิงฟ้ารู้ว่าเธอไม่มีเวลาอีกแล้ว คืนนั้น เธอและพีแอบเข้าไปในห้องทำงานของดรสุธิดา ที่ชั้นบนสุดของตึกวิจัย ผนังห้องเต็มไปด้วยภาพวาดโครงสร้างจิตเวชและบันทึกการทดลองที่ถูกเข้ารหัส บนโต๊ะมีแฟ้มหนึ่งเปิดค้างไว้ Project Genesis_Shade ผู้ทดลองต้นแบบสุทธิดาอินทรา อิงฟ้าชะงัก เธอคือเงาแรกเหรอ ทันใดนั้น ดรสุทธิดาเดินเข้ามาอย่างเงียบงัน ฉันไม่ใช่เงา เธอกล่าว ฉันคือผู้ที่เลือกอยู่ในเงา เพื่อสร้างโลกที่ไม่มีความเจ็บปวด พีขยับตัว คุณลบความทรงจำของผู้คน เพื่อสร้างความสงบแบบปลอมๆ ดรสุทธิดายิ้ม ความทรงจำคือรากของความเจ็บปวด ถ้าเราควบคุมมันได้ เราควบคุมมนุษย์ได้ อิงฟ้าก้าวไปข้างหน้า แต่ความเจ็บปวดคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ดรสุทธิดานิ่งไป เธอคือสิ่งที่ระบบไม่ควรมี เงาที่มีหัวใจ เธอเปิดแผงควบคุม ถ้าเธอไม่ยอมกลับเข้าสู่ระบบ ฉันจะลบเธอจากมัน ตลอดกาล อิงฟ้าหลับตา สูดลมหายใจลึก แล้วพูดว่า งั้นก็ให้เงาทั้งหมด ตัดสินว่าใครควรอยู่ ทันใดนั้น ระบบจิตเวชสั่นสะเทือน เงาทั้งหมดที่เคยถูกลบ เริ่มปรากฏขึ้นในห้อง เงาของผู้ทดลองเก่า เงาของเด็กที่ถูกลืม เงาของพี่ชายเธอ และพวกเขาเลือกอิงฟ้า
ตอนที่ 10 ความทรงจำสุดท้าย เงาทั้งหมดในระบบจิตเวชปรากฏตัวรอบห้องทำงานของดรสุทธิดา พวกเขาไม่ใช่แค่ภาพลวงตา แต่เป็นเศษเสี้ยวของจิตวิญญาณที่เคยถูกลบ ถูกลืม และถูกฝังไว้ในเงา อิงฟ้ายืนอยู่กลางวงล้อมของเงา ดวงตาเธอเปล่งประกายสีฟ้าอ่อน สัญญาณของการหลอมรวมสมบูรณ์ ดรสุทธิดาถอยหลัง เธอไม่เข้าใจ ถ้าความทรงจำทั้งหมดกลับมา โลกจะจมอยู่ในความเจ็บปวดอีกครั้ง อิงฟ้าสบตาเธอ แต่ความเจ็บปวดคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า เรายังรัก ยังเสียใจ และยังเป็นมนุษย์ พีเดินเข้ามาข้างๆ ระบบจิตเวชต้องถูกเปิดเผย ให้ทุกคนรู้ว่าความทรงจำไม่ใช่สิ่งที่ควรถูกควบคุม เงาทั้งหมดเริ่มรวมตัวกันเป็นคลื่นพลังที่แผ่กระจายไปทั่วมหาวิทยาลัย ข้อมูลที่ถูกลบเริ่มกลับคืนสู่ระบบหลัก ภาพของผู้ทดลองที่หายไป บันทึกการทดลองที่ถูกปิด และเสียงของผู้คนที่เคยถูกลืม ระบบจิตเวชกำลังรีเซ็ต การควบคุมถูกยกเลิกโดยตัวแปรเงา ดรสุทธิดานั่งลงอย่างหมดแรง ฉันแค่อยากให้โลกสงบ อิงฟ้ายื่นมือไปหาเธอ ความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่การลืม แต่คือการให้อภัย เงาสุดท้าย พี่ชายของอิงฟ้าเดินเข้ามาใกล้เธอ เขายิ้มอย่างอ่อนโยน เธอทำได้แล้ว เธอจำฉันได้โดยไม่เจ็บปวดอีกต่อไป อิงฟ้าหลับตา น้ำตาไหลอย่างเงียบงัน เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง โลกเปลี่ยนไป
มหาวิทยาลัยไสยศาสตร์ กลายเป็นศูนย์ฟื้นฟูความทรงจำ ผู้คนเริ่มกลับมาทบทวนอดีตของตัวเองอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่เพื่อจมอยู่กับมัน แต่เพื่อเรียนรู้และเติบโต อิงฟ้าและพีกลายเป็นผู้ดูแลเงา ไม่ใช่เพื่อควบคุม แต่เพื่อฟัง บทส่งท้าย เงาที่มีหัวใจ ในห้องเล็กหลังตึกวิจัย อิงฟ้านั่งเขียนบันทึกลงในสมุดเล่มหนึ่ง เงาไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจ เพราะในเงามีความรักที่ยังไม่ถูกพูดออกมา และความทรงจำที่ยังรอให้ใครสักคนจำมันได้อีกครั้ง เธอยิ้ม พลิกหน้าสมุดไปยังหน้าว่างถัดไป เรื่องราวใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น